โอเคนะครับผมก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีการ ล่าค่าหัวแบบ สำหรับมือถือนะครับผม ก็ ใครที่อยากขึ้นค่าหัวแบบเร็วๆหรือใครแบบอยากขึ้นค่าหัวแบบเยอะๆแบบว่าแบบ ไม่ได้เน้นฝีมือมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ผมก็จะมาสอนนะครับผม เรามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกเลยก็คือ โอเค ถ้ามันแบบว่าถ้าคนนี้เป็นคนที่แบบเวลตันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็คือเขาก็จะมาช่วยเพื่อนฟาร์มอย่างนี้เลยนะผมเนี่ย ประมาณแบบนี้เลยนะผม ประมาณแบบว่ามาช่วยเพื่อนฟาร์มอะไรประมาณนี้เลยนะผม เราก็เล่นทีเผลอนะผม สูตรของผมเลยก็คือ <laughs> การเล่นทีเผลอหรือการเปิดก่อนอย่างนั้นนะผม เปิดก่อนได้เปรียบอะไรประมาณนี้ครับผม มันเปิดผมก่อนได้ปะยังไม่ได้ทำอะไรเลยใจเย็นครับพี่เบ้า โอเค การที่ผมมาสอนอย่างนี้ก็คือไม่ใช่แบบว่าผมเล่นเก่งแล้วหรือผมอะไรนะผมก็คือ ผมเอาเทคนิคไปใช้เอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วก็คือมันได้ผลนะครับผม สามารถ ขึ้น เพิ่มค่าหัวได้อย่างรวดเร็วนะผมไม่กี่วันผมก็ขึ้น เยอะแล้วผมอ่ะ เราก็ล่าอย่างนี้ไปประมาณ 10 กว่าวัน น่าจะได้ประมาณ 10M อยู่นะ น่าจะนะ ยากนิดนึงนะผมผลมังกรนะ เพราะว่าในมือถือเนี่ยมันเล่นยาก น่าจะยาก ยากมากเลยครับผม เพราะว่าการที่เรา เล่นมือถือแล้วเราไม่ชินกับปุ่ม ไม่ชินกับชิปล็อกฟ้าอย่างเงี้ยนะผม ก็คือ เล่นไม่ได้เลยครับผม ก็คือผมเล่นชิปล็อกฟ้าไม่เป็นเลย ไม่ขนาดเลย ผมเล่นแต่ชิปล็อกเขียว คือชิปล็อกเขียวมันจะมีข้อแบบข้อที่แบบข้อที่แบบข้อพลาดที่แบบผิดพลาดร้ายแรงมากก็คือการที่เรา ใช้ skill ไปอย่างเงี้ย มันบังเห็นไหมมันบังคับ skill ไม่ได้อะ แต่ว่า ดูนะผม แต่ว่า ปุ่มฟ้ามันบังคับ skill ได้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอก่อน แต่บางทีปุ่มเขียวมันก็บังคับ skill ได้ผมแต่ว่าใน PVP อ่ะมันก็ต้อง เปอร์เซ็นต์ที่เราจะบังคับ skill ได้มันก็ต้อง100%นะครับผมแต่ว่าถ้ามันแบบบังคับได้แบบนิดเดียวอย่างเงี้ยบังคับถ้ามันบังคับไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ ไม่ไหวครับผมเนี่ยดูนะครับผมสีฟ้า เอาเน็ต โอ้ นี่ไงผมมันจะประมาณบังคับประมาณนี้ครับผมมันจะบังคับได้นะ โอเคครับผม ถ้าใครแบบประมาณเอ้ยเซิร์ฟนี้แม่งไม่มีคนว่ะเราก็ กดที่เซิร์ฟเวอร์ครับผมปึ๊กเนี่ยตรงนี้นะ ปึ๊กเราก็เลื่อน เอาเซิร์ฟอะไรก็ได้ผมสุ่มๆไปปึ๊บ อันนี้ไม่ได้แล้วก็ย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆครับผมเซิร์ฟอะไรที่มันเข้าได้นะ กดไปมั่วๆเลย มันค่อนข้างที่จะนานนิดนึงครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่นโลกหนึ่งนะคนที่เวลตันอ่ะส่วนมากนะ แต่ก็ถ้าแบบ พยายามหรือพยายามเล่นอย่างเงี้ยมันก็ พยายามที่จะหาหรือพยายามที่จะใช้สูตรนี้ก็คือ มันก็น่าจะเจอคนนะผมทำแบบเนี้ย หลายวันอยู่นะผมถึงจะได้แบบว่าแบบ 5M 6M อย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนมากก็คือมันหายากมากจริงมันหายากจริง พวกที่ว่าแบบมา PVP ในโลกหนึ่งอ่ะใช่ แต่ว่าใครที่แบบโชคดีก็คือใครที่โชคดี อย่างเช่นก็คือ คนที่แบบว่า มาช่วยเพื่อน หรืออะไรอย่างเงี้ยผมใครที่โชคดีเจอแบบคนเวลตันมาช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยก็โชคดีไปนะผม โอเค ขออภัยเรื่องเน็ตนะผมเน็ตผมไม่ดีจริง เน็ตผมแบบโคตรกากเลย ตรงๆเลยโคตรกาก โอ้ เน็ตยังไม่โหลดเลย โอ้ เซิร์ฟนี้มีคนเวลตันนะเนี่ย 3M แล้ว เขาน่าจะตึงแน่น่าดูนะผมโอเค ผมจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าผมก็เล่นพลมังกรไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพิ่งกลับมาเล่นด้วยประเด็น ติดออสตาหนักเกิน โอเค ใส่ผ้าคลุมคาตาคุริ เน็ตเนี่ยเน็ตยังไม่โหลดเลย โอเคโหลดละ โอ้ดูเน็ตโอ้ ping ด้วย เดี๋ยว เนี่ยเราก็สามารถที่จะหาคนได้ผม หาได้แบบชิวๆเลยเราดู หาได้ทั้ง map อะ เอาเน็ตเอาเน็ตเอา เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยอะไรวะ โอเคบินตาม นี้ครับผมเนี่ยตามแบบเวลตามเลเวลเลย มาดูซิว่าจะเวลเท่าไหร่ ไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอเคเขาออกแล้วนะทุกคน ก็คือ ถ้าทุกคนทำตามผมที่ผมสอนอย่างเงี้ยหรือที่ผมบอกเงี้ยก็คือมีโอกาสที่จะขึ้นแบบ ไม่มีโอกาสที่จะเสียเลยนะผมเสียแบบค่าหัวเลยนะถ้าเล่นแบบนี้นะ ใช่แล้วถ้าคนที่แบบว่าเล่นแบบว่า combo เก่งๆ combo ช่ำๆอย่างเงี้ยก็น่าจะ เก็บค่าหัวได้ชิลมากเลยนะผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย